ขอให้เคารพกฎกติกานะครับ เนื่องจากถนนแคบนะครับ เราไม่ได้ปิดการจราจรนะครับ การจราจรยังคงเป็นปกตินะครับสองแถวนะครับ ขอให้ปั่นสองแถวนะครับ เพราะจะมีทั้งผู้ที่ปั่นเป็นมืออาชีพรู้แล้วนะครับว่ารถจะเบียดจะสวนกันยังไงนะครับ และที่สำคัญเมื่อมีรถสวนมานะครับ ให้ท่านช่วยชิดซ้ายด้วยนะครับ เพื่อให้มาแชลเนี่ยได้มีช่องแอบบ้างนะครับ อย่าไปดันมาแชลออกจนไปชนกับรถข้างหน้าที่สวนมานะครับ ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เผื่อไว้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมมาแชลนะครับ สลายตัวนะครับ ไปต่อแถวด้านหลังแต่แถวเลยนะครับ ขอเชิญครับทีมมาแชลครับ ขอเสียงปรบมือขอบคุณกับทีมมาแชลด้วยครับ โอเคครับ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านปลัดสมศักดิ์บำรุงผลปลัดเทศบาลตำบลไทรม้ากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ และขอเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้ากล่าวเปิดโครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้า ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวานิโคธร เนื่องในโอกาสปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเยี่ยมชมสวนทุเรียนเมืองนนท์ ณ หมู่ที่ หก ตำบลไทรม้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทรงดำรัสว่า พยายามหาคนมาทำเอาไว้ ประเดี๋ยวจะหมดไป ประกอบกับเทศบาลตำบลไทรม้า ได้มีการรณรงค์ส่งเสริมฟื้นฟู การอนุรักษ์ทุเรียนเมืองนนท์มาอย่างต่อเนื่อง หลังจากเหตุการณ์มหาอุทกภัย ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบัน มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วจำนวนสองสวน และการให้ผลผลิตครั้งแรก ในรอบ สี่ ปี ห้า เดือน เทศบาลตำบลไทรม้า จึงได้จัดทำโครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้า จักรยานชมสวน โดยเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมปั่นกิจกรรม รอบพื้นที่เขตตำบลไทรม้า ตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่หก และผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้ วิถีชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรม และตามรอยเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีเข้าร่วมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน การดำเนินการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวไทรม้าทุกท่าน จากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง ศรีบางศรีเมือง ชมรมจักรยานกู้ชีพ ชมรมจักรยานทุกชมรม บริษัทมาม่า คณะผู้บริหาร ประธานชมรมไม้ผล คนไทรม้า ท่านเจ้าอาวาสวัดแดงธรรมชาติ ท่านเจ้าอาวาสวัดเหนือ ท่านเจ้าอาวาสไทรม้าใต้ ท่านเจ้าอาวาสวัดบางนา และท่านเจ้าอาวาสวัดเนง รวมถึงศูนย์การเรียนรู้ทุกแห่ง และพนักงานเทศบาลตำบลไทรม้าทุกคน ณ โอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธร ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ได้กล่าวเปิดโครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้า ปั่นจักรยานชมสวน และเป็นประธานเปิดโครงการขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภา ท่านสมาชิกสภาจังหวัด ชมรมจักรยานกู้ชีพ ชมรมจักรยานทุกชมรม ท่านผู้จัดการผลิตภัณฑ์มาม่า พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้า สุดท้ายนี้กระผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านได้เคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านทุกคนที่ได้ร่วมงานในวันนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์และขอให้โครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้าในวันนี้จงบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดโครงการวันเดียวเที่ยวไทรม้าณบัดนี้ครับ
เอาละค่ะ ก็ถือเป็นการเปิดโครงการเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนของคณะผู้บริหารนะคะ ก็ตั้งหลักรอแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้านะคะ ท่านชัยยศฉิมแป้นค่ะ แล้วก็คณะท่านสทของเราทุกๆท่านนะคะ เอาละค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวแถว A แถว B ค่ะ ตามท่านนายกออกไปเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยขบวนไปเรื่อยๆนะคะ ขอภาพท่านนายกนะคะ และริ้วขบวนค่ะ แถว A และแถว B ค่ะ ตามกันออกไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นแถว C และแถว D นะคะ จุดแรกที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะ ก็คือจุดของการนวดแผนไทยเป็น โอท็อป ของตำบลไทรม้าของเราด้วยนะคะ หลังจากที่เราไปโรงกระถางกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปสู่วัดแดงธรรมชาติค่ะ ไปไหว้สักการะหลวงพ่อโตกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะออกมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ยาธาตุหมอเพ่งกันค่ะ ณ จุดของยาธาตุหมอเพ่งนะคะ เราจะมีขนมหวานนะคะ มีการเลี้ยงบัวลอยให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ หลังจากออกจากยาธาตุหมอเพ่งนะคะ เราก็จะชมตำบลไทรม้ากันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม ครับครับ
สวัสดีค่ะท่านพี่น้องชาวไทยมาที่เคารพทุกท่านเชิญท่านได้มีโอกาสดูเสียงจากรถประชาสัมพันธ์เพื่อที่เทศบาล
ครับได้ยัง ได้ยังครับได้แล้วครับโอเคโอเค
ต่อไปนะคะต้องขอ จากจุดนี้ต่อไปนะคะเราจะไปแวะเยี่ยมชมเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาดูงานนะคะก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะคะคือเป็นงานจากภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยหนึ่งสมองและสองมือของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณสุจินดากมลจรัสที่เธอมีความสามารถปั้นดินให้กลายเป็นเงินและความมั่นคงในชีวิตได้มาจนถึงทุกวันนี้ คุณสุจินดาเธอเล่าให้ฟังว่าเดิมทีโรงงานปั้นกระถางอยู่ที่ปากเกร็ดนะคะต่อมาได้ปิดตัวลงคุณสุจินดาจึงได้ขยับขยายมาปั้นดินด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงที่ตำบลไทรม้าภายใต้ชื่ออรุณสวัสดิ์เครื่องปั้นดินเผาซึ่งเธอบอกว่าสินค้าคุณภาพของที่นี่แตกต่างกับที่ปากเกร็ดค่ะ
ลมนั่นแหละ ใหญ่มาแล้ววันนี้มาส่งมาเป็นมาตัดมาเป็นรถแล้วรถดำมาส่งเลย แต่ต้องให้แน่นไงแล้วไม่แน่นต้องไปเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ยังนะอ่าตอน ไอ้ไอ้ไอ้ศอกแรกก็ไม่ไม่นั่น ถ้าถ้าตัดมา
ซื้อมาใส่กิ่งทุเรียนเนี่ย
ไอ้นั่นก็เมื่อก่อนเป็นหม้อดินเลยนะ ตอนนี้ขึ้นเป็นโอ่ง
สถานที่ต่อไปที่เราจะแวะชมนะคะคือวัดแดงธรรมชาติเป็นวัดเก่าแก่นะคะสร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ชื่อของวัดนะคะสันนิษฐานว่ามีชาวบ้านนำวัวแดงมาเลี้ยงภายในบริเวณวัดชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าวัดวัวแดงแต่เรียกไปเรียกมานะคะคำว่าวัวหายไปเหลือแต่คำว่าวัดแดงและก็ไม่ปรากฏว่าคำว่าธรรมชาติเคยไปตั้งแต่เมื่อไรและใครเป็นผู้เติม และที่นี่นะคะยังเป็นศูนย์ วิถีชุมชนดั้งเดิมเป็นแหล่งรวบรวมของใช้ ตำบลไทรม้านะคะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งการปรุงยาของหมอเข้มนะคะ เป็นที่นิยมของชาวบ้านจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากพอใจในคุณสมบัติและสรรพคุณของยานะคะ นอกจากนั้นยังได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยค่ะ
กล้วยหอมนะครับส่วนกล้วยอีกหัวหนึ่งนะครับงอมเกินไปครับก็เลยไม่ได้เอามาแจกนะครับอันหัวนี้พอใช้ได้ครับแสดงว่าคนนี้ก็เป็น กล้วยหอมหัวตัวจริงนะครับ
ตามหลังนะครับ
ตามหลังนะคะชิดซ้ายหน่อย ขวาครับขวา ขวาเลย หลุมครับหลุม
เดินมาตามเลยอะไร
ไม่ทางทางขึ้นอยู่ไหน
พูดอะไรขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้น หิวหรือไม่ได้ไงเนี่ย โดนแบนอยู่อาทิตย์นึงตั้งแต่วันนั้นใช่ไหม เล่นในรุ่นนี้นาย
หลังจากที่เรากินหอยกันแล้วเราก็ไปกินกันต่อ
สนใจนะคะเพราะว่ามีการโทรทัศน์หลายรายการนะคะมาถ่ายทำเพราะเป็นสวนกระท้อนที่มีคุณภาพทั้งในเรื่องของการปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีและในเรื่องของรสชาติคุณสิริพันธ์บุญฉ่ำเจ้าของสวนเล่าให้ฟังว่าที่สวนกระท้อนแห่งนี้นะคะใช้วิธีการปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี
เป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกมากค่ะ อร่อยด้วยค่ะ สนุกด้วยอิ่มด้วย
วันนี้เป็นไงบ้างคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยครับใช้ได้ครับกระท้อนอร่อยครับกระท้อนอร่อยไอติมอร่อยครับ
ยอดยอดทุกอย่าง
ไอติมดีมากเลยนะอร่อยมาก